ไต่เขานะคะ นุชก็มาปฏิบัติธรรม ใช้เวลาในช่วงพรรษานี้ ตัดสินใจมาพักปฏิบัติธรรม ที่วัดเวฬุวันคีรีวงศ์นะคะ <laughs> เดี๋ยวพักเหนื่อยก่อน ก็กำลังจะขึ้นเขาไปสวดมนต์ทำวัดเย็นค่ะ ไปด้วยกัน <laughs> ไปด้วยกันนะคะ ก็เมื่อก่อนมีความสงสัยว่า เอ๊ะ เขาทำช่อง YouTube กันทำไมนะคะ แล้วก็หรือว่าแม้กระทั่งเขาปฏิบัติธรรมกันทำไม <laughs> นะคะ ตอนนี้หายสงสัยเลย เป็นการฝึกตัว ฝึกใจนะ ฝึกกาย ฝึกใจในรูปแบบหนึ่งนะคะ ในวัยที่เรา ในวัย ในช่วงเวลาที่เหมาะสม ในวัยที่ถึงเวลานะ ที่เราควรอยู่กับกายกับใจของเราเองบ้างนะคะ เดี๋ยวหายใจก่อน เดินขึ้นเขา แล้วฝนก็ อันนี้หลังฝนตก เดี๋ยวนุชถ่ายให้ดูสภาพป่า <laughs> เหนื่อยค่ะ วัดเวฬุวันคีรีวงศ์เป็น เป็นวัดที่อยู่บนเนินเขานะ สูง สูงพอสมควรนะ เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงประทัดที่เขาไล่ ไล่ลิงค่ะ <laughs> ลิง ลิงเยอะมากนะ วันนี้ได้ฟังธรรมครูบาอาจารย์ท่านชวนคิดนะคะว่าคำว่ากุศลเนี่ย กุศลนะคะ คือความฉลาดทางปัญญานะคะ เวลาที่เราจะเลือกไม่ว่าจะเลือกกันสร้างกุศล สร้างบุญหรือสร้างทำสิ่งต่างๆ ใดๆก็ตามเนี่ย คำนี้สำคัญมากนะคะ กุศล คือความฉลาดทางปัญญา เลือก เลือกพิจารณา เลือกสร้างทำสิ่งที่ดีงามมีคุณค่า เกิดประโยชน์แก่ชีวิตของเราและชีวิตของผู้คนที่เราได้พบเจอรอบๆชีวิตของเรานะคะ วันนี้นำฝากกันก่อนทำวัดเย็นวันนี้ค่ะ